สวัสดีครับผมวัฒนคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน OD-6 กันนะโดยที่ด่านตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเนินดินอยู่เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่า ด่านเนี้ยจะมีความแตกต่างจากด่านอื่นตรงที่ว่า พายุทรายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนทิศทางด้วยนะครับตอนแรกจะมาจากทางด้านบนนะ แล้วก็ตอนผ่านไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเปลี่ยนมาทางด้านซ้ายแทนนะครับ เพราะฉะนั้นบางอันที่ตอนแรกมันไม่โดนเนี่ยเพราะว่ามันมีอื่นอันอื่นบังอยู่ตอนหลังก็จะไปโดนแทนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเลือกจุดที่จะ reinforce ให้ดีนะ โดยที่ด่านนี้ศัตรูเริ่มมาจะเดินจากทางซ้ายแล้วก็ทางข้างบนเนี่ยแล้วก็มาทางผ่านเลนกลางวนเข้าฐานเรานะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถรับมือทางเดียวได้นะแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยมันแตกขึ้นมานะครับถ้าเกิดเนินดินอันเนี้ยมันแตกขึ้นมา ศัตรูมันจะเดินมาจากทางข้างบนแล้วก็เข้าทางนี้เลยนะซึ่งมันจะเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมค่อนข้างแนะนำให้ reinforce อันนี้นะ นะครับ ทีนี้ด่านนี้มีศัตรูใหม่โผล่มาคือเจ้าตัว Infiltrator นะ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันได้รับ damage นะครับมันจะสร้างร่างเงาออกมาก็คืออันนี้นั่นเองนะ สร้างร่างเงาออกมาซึ่งร่างเงาเนี่ยจะขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ร่างเงายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เจ้าตัวเนี้ย Infiltrator เนี่ยมันจะ บล็อกไม่ได้นะครับเราจะไม่สามารถบล็อกมันได้แล้วก็โดนเล็งน้อยลงนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดมันมีศัตรูตัวอื่นอยู่ใน อยู่ใกล้ๆกับตัวมันเนี่ยตัวอื่นก็จะโดนเล็งแทนมันนะครับ นอกจากนี้ ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันไปเดินอยู่ในพื้นที่เป็นในในใน ช่องที่เป็นพายุทรายอะครับ ก็ตัวมันจะหลบกายภาพกับหลบเวทนะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำ damage มันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะ ก็ ที่ผมจะเล่นจะใช้วิธีในการแยกมันออกมานะครับเนื่องจากว่า ถ้าเกิด คือผมใช้ตัวทำ damage จากระยะไกลๆให้ ร่างเงามันออกมา แล้วพอตอนร่างเงามันออกปุ๊บมันก็จะบล็อกไม่ได้ เราก็ ใช้ Defender ในการบล็อกตัวมอนตัวอื่นแล้วก็ปล่อยเนี่ยเดินผ่านมาหลังจากนั้นก็ค่อยเอาตัว slow แล้วก็ใช้ตัวอื่นลุมตีมันให้ตายแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ตัวอื่นก็เคยเจอมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นคงไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เหมือนเดิมนะ เราต้องเน้น damage หมู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าศัตรูมีเยอะนะ ก็อันนี้ตัวละครที่ผมใช้นะครับก็เป็น Nearl อย่างที่บอกไปเราจะเอา Defender มาขวางเจ้าตัว Infiltrator นะแล้วอันนี้ผมก็ใช้เป็น Healing Defender เลยนะครับก็จะได้ยืนเอง heal เองได้นะ Blue Poison อันนี้ก็เอามาช่วยยิงเจ้าตัว Infiltrator แต่ว่าจริงๆใช้เป็น ใช้เป็นตัว Damage เวทก็ได้นะครับเพราะว่า Infiltrator มันก็มี Defense สูงในระดับหนึ่งนะ เนี่ย Defense B Resist B นะครับก็สูงระดับหนึ่งนะ จริงๆเอาเป็นตัว Damage เวทก็ได้แต่ว่าผมใช้ Blue Poison ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเอาตัว Damage เวทก็ได้นะ แล้วก็อันนี้ Texas ก็เป็น Vanguard นะครับขอเป็น Vanguard ใครก็ได้นะครับที่เร่ง ดี พี ได้ไวๆนะ แล้วก็ Shirayuki อันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าศัตรูมันมีเยอะเหมือนเดิมนะครับก็ทุกตัวในศัตรูในอีเวนต์เนี้ยออกมาเยอะตลอดนะครับ ก็เอาตัว Snipe เอ โอ อี ไปทำ damage จะได้ทำ damage ระยะไกลๆได้แล้วก็ทำ damage หมู่ได้ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Podenco เอามา slow นั่นเองนะ ที่เหลืออยู่เยอะเพิ่มตัวมาได้นะครับถ้าเกิดไม่ไหวนะโอเคไปลุย
行動を開始する。
ผมวาง Texas มาก่อนนะ
雪嵐のごとく
แล้วก็เดี๋ยวผมจะ reinforce อันนี้เลยนะครับ
戦場で吹雪いてみせよう。
เรามีตัว reinforce ให้ใช้แค่หกอันนะเพราะฉะนั้นก็เลือกตำแหน่งเอาดีๆแล้วกันหรือจะทำตามผมไปเลยก็ได้นะครับ
命令慌て
โอเค ผมขอ reinforce แค่สามอันนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะลงตัวฝั่งเราออกมาผมจะลง Shirayuki ก่อนนะครับจะได้ช่วยทำ
了解。
damage นะ ตรงนี้ผมลง Podenco มานะครับ
しますね。
อันนี้ลง Blue Poison ไว้ตรงนี้นะแล้วก็กด skill ได้เลย
ご安心くださいまし。
โอเคตรงนี้ผมก็ลง Nearl นะครับ
私のこの毒は
ลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป reinforce กันต่อนะ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますの。
ปกติที่ผมจะ reinforce เนี่ยก็คือจะมีอันนี้นะครับ กับอันนี้นะ แต่ผมที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่า ทีมหลักๆของผมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับเราจะไม่ให้โดน damage เลยนะแล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ย อย่าให้พังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนหลังอย่างที่บอกพายุทรายมันจะมาทางซ้ายมันจะมาจากทางซ้ายนะแล้วถ้าเกิดตรงนี้มันพังขึ้นมาเนี่ย ก็คือ
幻覚が見えるかしら。
皆さんの援護は
ถ้าตรงนี้มันพังขึ้นมาเนี่ยคือเจ้าตัวเนี้ยเราจะตีไม่ได้นะครับ
任せてください。
了解した女に縛られるつもりはない。
เมื่อกี้ เกือบนะเพราะว่าผม
うむ。
มัวแต่พูดไม่ได้กดใช้ skill นะครับ
幻覚が見えるかしら。
เนี่ยนะส่วนอันเนี้ยจริงๆเมื่อกี้อันนี้มันโดนมันโดน damage นะครับเพราะว่าอันบนมันพังนะแต่ตอนนี้พายุทรายมันเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะโดนก่อนนะครับ เราก็เลย ไม่จำเป็นต้องรีบมา reinforce ก็ได้นะ โอเคมาอีกรอบแล้ว
我が報い。
เดี๋ยวกด skill เลยก็ได้ครับ
無常の風よ。
เผื่อมอนหลุดนะ ก็ถ้าไม่ไหวจริงๆยังไงก็เพิ่มตัว damage มาก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้มาแล้วกด slow เลย
どこに行けばいい？私が何とかします。
この毒は、ゆっくりとあなた方の命を蝕みますの。
นี่ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับมากันเต็มไปหมดนะ กด skill ได้ก็กดนะครับ
用意、無常の風よ。
โอเค มันวิ่งทะลุมาแล้ว กด slow เลย
アレルギーに気をつけてね。
我が導きは
เรียบร้อยครับ
汝に死をもたらさん。
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ ก็ตีเรื่อยๆครับ ต่อให้เนินทรายตรงนี้ เนิน เนิน เนินดินตรงนี้พังก็ไม่เป็นไรนะ แต่จริงก็ไม่น่าพัง
はい。はい、はい。私が何とかします。
นะครับ เราแค่ตีตรงนี้ให้เสร็จก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
断絶。
โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่เห็นว่า จริงๆมัน มันมันไม่
敵を殲滅。
มันเดินไม่หลุดหรอก ถ้าเกิดผมกด
干渉。
skill Shirayuki ตั้งแต่แรกนะ คือ กด skill Shirayuki กับ Podenco ตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวยังไงก็เอาตัว damage มาเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัว heal มาช่วยด้วยก็ได้นะ เพราะว่าเผื่อเจ้าตัว Infiltrator มันยิงใส่จากระยะไกลอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย